อันนี้ใส่ผู้ปกครอง
นี้เรามาเที่ยวแล้ววันนี้อันนี้ ที่อะไร
เรามาเที่ยวที่อะไรคะ ซันเด
ซันเดย์
ย์เย่เอาไป
ไม่ไปเหรอ
ไปสิคะ ไปเรียกน้องไปด้วย อันนี้จะเป็นเวิร์กช็อปที่ให้ทำ โอ้โห บินปีนไปไหนครับ โอ้โห ปีนไปแล้วครับ อ๋อทะลุอันนี้ขึ้นมาแล้ว อุ๊ย ไปเลย โอ้โห ไปแล้วครับ มาเลย เราเลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหน ว้า เบรกไม่อยู่ชนเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปทะลุบ่อบอลอีกข้างนึงได้ยังไงมีหน้าพาไปสิ
ช่วยเข้าไม่ได้
เข้าไปหน่อยอ๋อมันมีอุโมงค์ตรงนี้ไปเร็วเราจะเป็นสไปเดอร์แมน ตามหาน้องกันน้องอยู่ไหนอะ มีไหม โอ้มีบันจี้จัมป์ให้เล่น ไม่ใช่สิโอเลนแทมโพลีน กระโดดสูงกว่านี้ได้ไหม เฮ้ยเราเจอแล้วจ๊ะเอ เล่นอะไรครับแสดงว่าลงมาจากสไลเดอร์โอ้ เจอแล้วบ่อบอลข้างหลังโอ้ช่วยด้วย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  มาแล้วครับโอ้โห โอ้โห ตะลุยขึ้นมาขึ้นมาอุ้ย ขึ้นมาได้แล้ว โอ้โห มีอุโมงค์อะไรเนี่ยลองไปดูสิคะ ลองสไลเดอร์ไปก่อนเร็วมันคือสไลเดอร์ ใช่แล้วลงไปเลยไปแล้ว ลงไปตรงนู้นแล้ ว วิ่งไปแล้ว
เขาใส่กันเยอะ
ตกแล้วตก
เขาใส่กันเยอะจังเยอะ
เอออยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยนะเนี่ย น้องเอาของแม่ไปไว้ไหนก็ไม่รู้ ปีนขึ้น <laughs> โดดไม่ได้เลย ไปเลย ไปไหนแล้ว ออกไปแล้ว ครับผม ว้าว โอ้โห ขายอะไรคะเนี่ย สเต็กเหรอคะ ร้านสเต็กหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้ มีฮอทดอก มีปลาแซลมอน โอ้โห มีสเต็กเนื้อ สเต็กไก่ เอาสเต็กเนื้อให้แม่หน่อยค่ะ หยิบถุงไหมขอสเต็ก เอาไส้กรอกด้วยค่ะ แล้วก็เอาสเต็กเนื้อค่ะ อึ๊บ โอ้ ระวังร้อนนะคะ เอาย่างก่อน เอาแซลมอนด้วย1ชิ้นนะคะ ซูซาซูซาเลยไหมฮึบ โอเค แซลมอนสุกยังคะ สุกยังคะ สุกแล้วขอหน่อยค่ะ เอาไก่ด้วยก็ได้ค่ะ อร่อยไหมล่ะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยสิ โอ้จัดเรียงสวยๆนะคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ากินดูๆทำเหมือนเลยเนาะ เอาใส่ซอสจูด โอเค ขอบคุณค่ะ แม่ค่ะ ต่อบล็อกอยู่เหรอคะ นี่เขามีบล็อกให้เล่นต่อด้วยนะ อุ้ยเหมือนเกมที่หนูเล่นป่ะใน iPad อะใช่ไหม เหมือนเลยที่มันจะต่อเป็นแบบน้ำหญ้าอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเลโก้สีต่างๆโอ้โหเขาแยกชิ้นส่วนไว้ให้อย่างดี น่าไปทำที่บ้านจริงๆเลย <laughs> โอ๊ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ว้าว
ดูชิเดี๋ยวแม่มาดูนะว่าทำได้ถึงไหน เดี๋ยวไปดูวาบินก่อนนะ นี่ จริงจังมาก เอ้วาบินก็เล่นบล็อกนี่ เล่นได้หลากหลาย ครับ วาบินเข้าไปอยู่ใน นั้นได้ยังไง มาแล้ว ว้าว โอ้ย มันพีกได้อ่ะเนี่ย
แม่มาที่
ครับผม ครับผมตามไปแล้วครับตามไปติดๆแล้วครับ <laughs> อะโดนหน่อยครับ โอ้โห โดดโดด เอามาเร็วมาเร็ว อะโดดเร็ว เอาว่าโดดดิ เหนื่อยแล้ว เหนื่อยไหม
ได้
ได้ เอา
ไม้เขาใส่ลำโพงคำ รู้ไหมเขาใส่ลำโพง
ฮะ เขาใช้ลำโพงพูดใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
ขายเลยคะ พิซซ่าน้องสั่งพิซซ่าเหรอคะ พิซซ่าหน่อยค่ะน้องบอก ขอพิซซ่าหน่อยค่ะ ขอพิซซ่าหนึ่งอันค่ะ ทำหรือยังคะแม่ค้าเต้นอยู่ ไหนอะคะพิซซ่า น้องสำลัก
ป้าซันเดย์ค่ะน้องไอออนน้องไอแอมค่ะพวกเราค่ะคุณแม่
โอ้โห พิซซ่าใกล้เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่
ว้าวมาก อันนี้หนึ่งชิ้นค่ะ แม่ค้าตัดมาให้ละ นี่ค่ะ หล่นขอโทษค่ะ เอาใหม่ได้ไหมคะ
ค่ะจ้าแล้วค่ะแล้วค่ะจ้าแล้วค่ะ
จ้า
แล้วค่ะจ้าแล้วพิซซ่าไปเอง
อะไรนะคะ พิซซ่ามาแล้วค่ะ โอเค พิซซ่า หยิบกล้วย อันนี้อะไรคะ
แม่
ครับ กล้วย อันนี้อะไร องุ่น
แม่แต่ แม่ซื้ออะไรตาม
หยิบอะไรกันมามั่งเนาะ เต็มเลย เต็มตะกร้าเลยจ้า ข้าวโพดไหม ข้าวโพดไหม ส้ม ข้าวโพดด้วย ส้มด้วย โอเค โอ้โห ข้าวโพดเต็มเลย โอเค เราไปดูตรงนี้ก่อน มา เรามาดูตรงนี้คุณเบน บีน่าเรามาเช็คเงินก่อน
นี่ใจนะแม่
โอ้ใส่นมด้วย เราไปดูพี่บีเล่น โอ้โห เดี๋ยวคิดเงินด้วยนะ แก้วมังกรก็มีจ้ะ บีน่าดูซิ อันนั้นเรียกว่าอะไร แก้วมังกร แครอทมังคุด พริกหวาน โอ้โห หัวหอมก็มีหอมแดง
ด้วย
ปลา ว้าว ไหนเอาไปดูปลาสิ ว้าว เสร็จแล้วเหรอคะ ชั่งกิโลได้เท่าไหร่ หนูเป็นแม่ค้า เสร็จแล้วค่ะ เท่าไหร่คะ คิดเงินหน่อยค่ะ เอาเงินค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ มาแล้วผลไม้ของเรา เติมให้หมด เอาเก็บที่เดิม กล้วยอยู่ไหน กล้วยอยู่ไหน ไปเก็บกล้วยไว้ที่เดิม อันนี้ข้าวโพด อันนั้นอะไรผัก พริกหวาน อะไรคะ ส้ม แอปเปิ้ล โอ้ กล้วยแอปอางุ่นกล้วย ไปทางนู้นแล้วจ้า โอ้ ลูกค้ากินจริงเหรอ <laughs> ไม่กินจริงนะ ครับ
แม่เป็นที่
นะ
แม่หนูอยากไปซื้อของแม่
ซื้อของค่ะ วาบินได้อะไรมามั่งบอกมามี่หน่อย
นี่
อันนี้คือ องุ่น
องุ่น
อันนี้คือ
กล้วย
กล้วย เก่งมาก ไหนแกล้งกินหรอ
I love you
I love you บินทำอะไร เอากล้วยด้วย เอาทอดเข้าไป เอาองุ่นก็ทอดแล้วลูก โอ้โห ปลาทำไงดี
นี่
กินไหม <laughs> แล้วปลาอยู่ไหนไหน
ปลาอยู่นี่
ปลาอยู่นี่
โอ้
โอ้
เก็บ
เก็บ
เย้
เย้ เก่งมาก ว้าว มีดอกไม้ด้วย อ๋อ อันนี้สวนดอกไม้เหรอคะ อ๋อ เป็นคนเลี้ยงไก่เหรอคะ
หนูอยากกินไก่
หนูอยากกินไข่ มับว้าอยากกินจริงนะ โอ้ มีไก่หลายตัวเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเป็ดนะคะ ฮะ
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว ยังไม่หมดชั่วโมงเลย
ไก่
โอ๊ยไก่มันดิ้น ไก่มันดิ้น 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 อ๋อ ไก่มันสะบัดตูด อ๋อ ไข่ออกมาแล้วลูก
แม่ไก่ ไก่มาเต้น
ไก่มันเต้น
แม่ไก่เต้น
อุ้ยไก่เต้นอีกตัวหนึ่งแล้วอะ โอ้ ไก่มันเต้นเหรอคะ ไก่นี่เขาเลี้ยงไว้แล้วมันออกเป็นอะไรคะ
ไก่เป็ดไก่โอ้
ออกอะไร ออกไข่
แม่เป็ดมันทำไมมันกิน
เอา <laughs> Free play เข้าไปเลย ดูซิมีอะไรให้เราเล่น มีบ่อทราย
แม่อม
นี่ไงมีรองเท้าใส่ เขามีรองเท้าให้ใส่ ปีนมาใส่รองเท้าบูทก่อนครับ อันนั้นเป็นตัวต่อยักษ์ ไปแล้วครับ ลงพื้นที่แล้วครับ ก่อสร้างนะครับ มีทรายให้เล่น มีรถตักให้ด้วย เล่นไปก่อนค่ะ เดี๋ยวไปล้างทีเดียว นี่มีรถนะ มีที่ปาดปูนปาดทราย มันจะเป็นเหมือนมุมที่แบบเป็น พื้นที่ก่อสร้าง ให้เด็กมาเป็นวิศวะ โยธา ไปเล่นตัวต่อยักษ์จ้ะ ไม่สนุกเหรอทราย เบนไม่เอาทรายออกมานะครับ มาเช็ดข้างนอก มาเช็ดข้างนอก นี่เขาจะไม่ค่อยชอบเปื้อนนะครับ โอ้ยดูพี่บีเล่นอะไร มีอิฐด้วย ไอ้คนนึงจะเล่นรถตักแล้วครับ วับ นี่ที่บังคับอยู่ตรงนี้ครับ นี่ การนี้นี่มันต้องบังคับสองอันเปล่า จับไว้ เอา โอ้โห ร้านไอศครีมร้านนี้คนขายก็หน้าตาดีมากๆเลยนะเนี่ย ใจดีด้วยหรือเปล่าคะ ใจดีค่ะ อุ้ยดูทำขนมน่ารับประทานจังเลยค่ะ อันนี้เรียกว่ามากะลองใช่ไหมคะ มีวาฟเฟิลด้วยเหรอคะ โอ้ไอศครีมก็มี ขอบคุณน่าทานมากๆเลยค่ะ พี่บีน้องสั่งอะไรคะลูก นะเอาไอติมไหมน่ะน้องถามน่ะ ขายกันเอง เอ้ยเอาหล่นแล้วลูก ไหนว่าบินจับใส่จานให้ดูหน่อยค่ะ เฮ้ยแกล้งกินก็พอลูก นี่เขามีอาหารเมนูมากมายให้เลือก ใครเป็นคนทำอาหารคะ ใครคะ คนนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ อาหารเต็มเลย ว้าย
บะหมี่
สวัสดีค่ะ ขายต้นไม้ด้วยเหรอคะ โอ้โห สวยๆ ทั้งนั้นเลยอะน่ารักจริงๆเลย อะไรนะคะ
ฉันอยากให้สุกรีม
เอาขายไอศกรีมแล้วค่ะ อ๋อขายสองอย่างเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะ ขายสินค้าหลายอย่าง ขยันมากๆเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องรวยแน่ๆ โอ้ยสวัสดีค่ะคุณหมอ โอ้โห โอ้โห มีหน้าเป่าผมให้เด็กน้อยซะด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเสริมสวย เสริมสวยให้เด็กน้อย โอ้โห สงสารเด็กจังเลยอะ <laughs> สวยหรือยังคะ เลี้ยงเด็กเหรอคะ โอ้โห เลี้ยงเด็ก แต่งหน้าด้วย ไปหยิบมาทีละหลายหลายตัวแล้วมาใส่ตรงนี้ได้ลูกแล้วก็ต่อ หนูจะต่อเป็นอะไรอะคะ อะไรอ่ะ วู้ปลาหมึกกูเป็นจับปลาหมึกมาได้ เอาไปทำอะไรดี เอาไปทำอาหารไหม พี่บีก็อยู่ตรงนั้นกำลังทำอาหารเลย
ไม่มีอะไร
ไหน โอ้โห ทำไมทรัพยากรอาหารมันเยอะขนาดนี้ กุ้งหอยปูปลาหมึกเต็มไปหมดเลย เอามาทำอาหารกันได้เลย มีไหมครับ โอ้โห สงสัยจะอยากกิน ปลาหมึกครับ ว้าวมาก ปลาหมึก อ๋อเสิร์ฟผลไม้เหรอคะ อ๋อ กินผลไม้แล้วดีไหมคะ ดีไหมคะ
นี่ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะว่าดี ดีไหมผลไม้เอามีค่ะ เต็มไปหมดเลย โอเคค่ะ ว้าว ตัวอะไรนะลูก ปลาหมึก โอ้โห ชอบเลย ไหน หนูอยากกินตัวไหน นี่ตัวนี้นี่ กุ้ง lobster ว้าว เอาไปทำอาหารเลย เอาไปทำอาหารเลยลูก ไข่กับ ปลาหมึกกุ้ง ว้าว ตัวต่อไปหยิบตัวอะไรดี ไข่ อันนี้ก็เอามาล้างมาทำอาหาร โอ้ส้มเขาชอบกินส้ม หั่นได้ไหมครับ หมดแรงครับ หมดแรงยังไม่ถึง2 ชั่วโมงเลยหมดแรงแล้วครับ กองกับพื้นแล้วครับ <laughs> บินไหวไหม พี่บีไหวไหมคะ โอ้โห ชักแงวแงวชักแงวแงวจ้า อ่ะ bye bye ก่อนบีน่า bye bye ก่อนค่ะ bye bye อ่ะบิน bye bye ก่อน บิน bye bye ยังครับ อ่ะ bye bye ก่อน bye bye